สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลังจากที่เลขออกแล้วครับ ก็มาพบกันอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนอื่นครับ ขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าอาจจะได้โชคกับเลขแปลกๆคือ 665 ผมคิดว่าหลายๆคนครับ คงจะถูกทั้งบนทั้งล่าง ถ้าซื้อ 65 ก็ต้องซื้อ 95 59 ด้วย เป็นเลขที่แปลกมากครับ มาทั้งบนทั้งล่าง ส่วนผมครับ ผมก็เอาคลิปของยายหลังครับ ลงเลข 3 ตัว แบบไม่ต้องกลับเลยครับ ยายหลังเพิ่นฝันว่าผีมาบอกเลขคือ 995 เพิ่นก็บอกผมอยู่ดอกว่าเวลาซื้อเลขก็ต้องซื้อกลับบ้าง ก็คือ 665 ครับ หลายคนครับอาจจะเห็นตัวเลขอยู่ครับ แต่ว่าหลายคนก็คงจะบ่มักเลขตัวนี้หรอก เพราะว่ามันเป็นเลขที่แปลกเนาะครับเนาะ เอาเป็นว่าหลายคนครับ หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว ทักหาผมเยอะมากมากครับ แถมไม่ได้บอกว่าถูกเลข 65 ไม่ได้ถูกเลข 59 นะ แต่หลายๆคนครับทักมาบอกว่าถูกเลข 665 แบบไม่ได้คาดคิด แบบบังเอิญมากๆบ่ฮู้ครับว่าจะด้วยเหตุผลอะไรครับ ไม่รู้ครับ แต่ที่แน่ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความบังเอิญหรือว่าอาจจะเป็นโชคก็ได้ครับ ที่ว่าทำให้เราถูกเลขนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับหลายๆท่านหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลข บางคนถูก 665 บางคนถูก 65 และก็ถูก 59 ด้วย ทั้งบนทั้งล่างแล้วก็เลข 3 ตัว ผมลองไล่ๆดูครับ มีไม่ต่ำกว่า 200 ถึง 300 คนครับ ที่ว่าทักมาแล้วก็บอกว่าถูกเลข ส่วนใหญ่จะเป็นเลข 3 ตัว อาจจะบังเอิญก็ได้ครับ ถูกเลข 665 เป็นเลขที่แปลก แต่ว่าหลายๆคนถูก ส่วนตัวผมถามว่าผมถูกไหม ผมก็ต้องบอกว่าผมก็บังเอิญถูกอีกแล้วครับ แต่ว่าอาจจะถูกไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็ไม่ขอบอกจำนวนตัวเลขที่ว่าเราถูกดีกว่าครับ ถูกบอกแค่ว่าถูกอยู่ครับ มื้อนี้ครับ ผมก็จะมาบอกว่าเลขต่องวดของผม ผมก็มาบอกเลขต่องวดคือเขาครับ งวดวันที่ 16 ตุลานะครับ ต่องวดของผมครับงวดนี้คือผมให้หางเดียวไม่เดียวเหมือนเดิมครับ ก็คือเลข 592 มักเลข592แม่งวดนี้ครับ จะออกหรือบ่ออกกับบุ้งครับ แต่ว่าฮู้แต่แน่คือมัก592มันออก593แล้วกะบ่แน่ครับ 592 มันอาจจะมาก็ได้ครับงวดนี้ หลายงวดแล้วที่ว่าผมถูกแบบตรงๆเลยคือ 593 งวดนี้คือกบนาชอบเลข 592 ครับ ระวังครับ อาจจะเป็น 562 ก็ได้ถามว่าผมซื้อบ่ผมก็ซื้อครับซื้อวนเวียนอยู่นี่แหละมันออกหาเก่าไปแล้ว หรือมันสิมา65อีกรอบนึงบ่ พอมันออกเลข 2 ตัวไปแล้วครับงวดนี้ก็เลยชอบเลข 3 ตัวคือ 592 เมื่อกี้ครับผมเกริ่นว่า หลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว ผมเอาคลิปของยายหลังลงเนาะเราฝันได้เลข 3 ตัวแบบไม่ต้องกลับเลย ก็มียายหลังแค่คนเดียวครับที่ว่าถูกเลข 3 ตัว นอกนั้นครับก็มี 2 ตัวบ้าง 59 บ้าง 65 บ้าง แต่เลข 3 ตัวนี้คือมีแค่เฉพาะของยายหลังแค่คนเดียวครับ คือเลข3 ตัวตรงๆ แบบไม่ต้องกลับ <coughs> ทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ครับ ก็จะเป็นวันที่ 2 นะครับเนาะจะเป็นวันที่ 2 ตุลา ส่วนเดือนนี้ครับ ผมเนี่ยอาจจะมีหลายๆคนที่ว่าอาจจะไม่ค่อยสะดวกก็ได้ อาจจะบ่ค่อยมากก็ได้ แต่สำหรับผมนะ คือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 2 เป็นต้นไปครับ ยาวเลยครับ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ คือผมทานเจครับ อันนี้อาจจะเป็นอะไรของผมเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับ อันนี้คือผมเนี่ยทานเจทุกปีครับ บางปีก็ทานเกินกำหนด แต่ปีนี้ก็คือผมเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 2 ครับ จนถึงวันที่ 11 12 นะครับ กบนาครับ ทานเจยาวเลยนะครับ บางคนอาจจะอยากฮู้เคล็ดลับเนาะว่าได้โชคถือเลขฟุกๆประมาณนั้นครับ คือผมกินเจทุกปีนะครับ ผมกินเจทุกปี แล้วก็ปีนี้เริ่มต้นวันที่ 2 ตุลาครับ ผมก็เริ่มล้างท้อง แล้วก็เริ่มกินเจยาวจนถึงวันที่ 11 12 นู่นเลยครับ 10 วัน ก็เลยบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยครับ บางคนอาจจะหาทานไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ แต่นี่คือสลับตัวผมนะสลับตัวผมนะ ผมว่าผมอาจจะ <coughs> ทำบุญอย่างอื่นไม่ได้ ผมก็เลยเว้นการกินเนื้อสัตว์เล็กๆน้อยๆครับ ที่ว่าผมสามารถทำได้ อันนี้อาจจะเป็นเคล็ดลับของผมก็ได้ครับ ทุกคนที่ว่าไม่มีเวลาหาที่กินไม่ได้ แบบว่าอะไรไม่ได้ก็ไม่ต้องมากินเหมือนผมนะครับ อันนี้คือแค่ผมแบบกินทุกปี อาจจะว่าเล็กๆน้อยๆครับ เคล็ดลับประมาณนั้นก็ได้ ถามว่าสำคัญไหมสำหรับตัวผมก็สำคัญอยู่สำหรับบางคนอาจจะไม่สำคัญก็ได้ เอามาบอกทำไม คือผมบอกเคล็ดลับเฉยๆว่าที่ผ่านมาอาจจะได้โชคนั่นนิดๆน้อยๆสิเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นว่าเพราะว่าผมกินเจหรือเปล่า ผมกินเจมา 20 กว่าปีเลยนะครับ 20 กว่าปีเลยนะตั้งแต่ 2544 นะครับ แต่ว่าไม่ได้กินเป็นหลักนะ แต่ว่าผมกินแค่ปีหนึ่ง2 ครั้งประมาณนั้นครับ เท่าที่เราทำได้แค่นั้นเอง มื้อนี้ครับ ผมก็จะมาบอกว่าหลายๆคนเนี่ยทักมาถามว่า ตุ้มมหามงคลที่ผมทำขึ้นน่ะ จะหมดหรือยัง จะหมดไหม เหลือไหม จำกัดไหม ผมขอบอก ตรงนี้เลยครับถ้าหากว่าทุกคนฟังถึงตอนนี้ ผมขอบอกว่า ใช่ครับคือผมทำแค่จำนวนจำกัด ถ้าหากว่าถึงเวลาหมด ก็คือหมดครับ ถ้าหากว่าใคร ยัง ทัน หรือว่าใครยังพอมี โชคมีดวง กับผมอยู่ในช่วงนี้ ก็อาจจะได้ทันอยู่ครับ แต่ถ้าหลังจากนั้นครับถ้าหากว่า หมดแล้ว ก็อาจจะหมดเลยครับ หลายคนเนาะครับทักมาว่าหมดหรือยังหมดหรือยังครับใช่ครับผมทำจำนวนจำกัด แล้วแต่โชคครับแล้วแต่คนถ้าหากว่าดวงสมพงษ์กับผม กับตุ้มมหามงคลหลวงปู่ก็อาจจะได้ไปบูชานะครับอันนี้คือผมบอกครับว่าผมทำจำนวนจำกัดเหมือนกันถ้าหากว่าหมดก็คือหมดนะครับ ก็ไม่ว่ากันครับ บางคนกับผมก็รู้ว่าอาจจะ อยากได้ช่วงเวลานั้นเวลานี้ครับ แต่ถ้าหากว่า ถึงวันหมด ผมก็ต้องบอกว่าหมดนะครับ แต่ถ้าถึงตอนนี้ก็คือยังบอกว่ายังพอมีอยู่ แต่ถ้าหมดเมื่อไหร่ครับผมจะมาบอกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมีทยอยทักมาเรื่อยๆครับ ถ้าหากว่าใครหลายคนครับที่ว่าสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับนะ หลายๆคนครับทักมาแล้วผมยังไม่ตอบอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับเพราะว่าผมคนเดียวไม่สามารถ ปลีกเวลาไปตอบได้ครับ แต่ว่าผมตอบแน่นอนครับอย่าเพิ่งน้อยใจครับ หลายคนนะครับที่ว่าได้ตุ้มมงคลไปเนี่ย เกิด ความแปลก เกิดความอัศจรรย์เยอะมาก จนผมไม่สามารถ พูดเป็นคำพูดได้ เพราะว่าหลายคนเนี่ย เจอกับตัว หลายๆคนเลยครับ โดยเฉพาะการถูกหวยถูกเลข ไม่เคยถูกมา 2-3 ปีไม่เคยถูกมาเป็นปี ถูกจังๆก็งวดที่ผ่านมานี่แหละ นั่นแหละครับความแปลก ผมก็เลยเอามาบอกกล่าวแค่นี้ครับผมไม่อยากบอกอย่างหลายครับถ้าหากว่า สนใจก็ลองทักมาสอบถามได้ผมบอกก่อนครับว่าถ้าหากว่าหมดก็คือหมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ ยังทยอยส่งอยู่ครับ แต่ถ้าถึงหมดเมื่อไหร่ก็ อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าผมก็เฮ็ดแค่เท่าที่ทำได้ นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเลขต่องวดของผมครับแล้วก็มาบอกกล่าวว่า ผม ทยอยส่งให้กับทุกคนแทบจะครบแล้วครับ ก็เว้ายังบ่ออกครับ เพราะว่าหลายๆ คนทักมาแบบเว้าเรื่องปาฏิหาริย์ เว้าความแปลกให้ฟังเยอะมาก จนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เพราะว่าหลายๆ คนทักมาเจอกับตัวเองแทบจะทุกคนเลยครับ ถ้าหากว่าใครทักมาแล้วเล่าเรื่องหลายๆ อย่างให้ฟัง ผมจะเล่าแต่ละคนไปนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ขอกราบขอบคุณทุกคนครับที่ว่าเช่าตุ้มมงคลไปแล้วก็ไปบูชา แล้วก็อาจจะมีสิ่งดีๆ เกิดขึ้น ก็ขอให้สิ่งดีๆ เกิดขึ้นต่อๆ ไปครับ แล้วก็หลายๆ คนทักมาก็สอบถามได้ ใครที่ว่าอยากมีโชคมีลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภตลอดไป กราบขอบคุณทุกคนด้วยใจครับ